สวัสดีผู้ฟังสดทั้ง หกร้อยเก้าสิบแปด ท่านด้วยนะครับ สายแรกของค่ำคืนนี้นะครับมาจากคุณมาดาม เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อนนี้เอง ไม่รู้คุณมาดามไปเจออะไรมานะครับอ่ะสวัสดีครับคุณมาดามครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่แม็ก คือเรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างทางขับรถกลับบ้านนะคะกำลังจะกลับบ้านเกิด ขอไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ทันใดนั้นนะคะพี่แม็ก มันมีคนจากไหนไม่รู้ค่ะ วิ่งตัดหน้ารถค่ะแล้วคือดิฉันตกใจมากค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
คือไม่มีประกันรถด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ขับไปไหนไกลๆเลยไม่ได้ทำไว้
ครับ
พอเจอแบบนั้นก็รีบเหยียบเบรกเลยค่ะ
อ๋อ
ด้านหักหลบไปชนกระถางข้างทาง้โครมโอ้ยแย่มากเลยค่ะ
อ่ะ โอ ยขนลุกขนลุก น่ากลัวน่ากลัวเออเดี๋ยวนะครับคุณมาดาม รถไม่มีประกันเลยครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะซื้อประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งที่เคาน์เตอร์ Lotus Money Plus เอาไว้ราคาถูกใจแบ่งจ่ายเงินสดได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสิบเดือนด้วยนะไม่ต้องจ่ายเงินก้อนจ่ายงวดแรกคุ้มครองทันทีชนกระถางประกันจ่ายแต่ชนผีประกันไม่จ่ายนะครับซื้อเถอะกันเอาไว้ก่อนอะไรอะไรมันจะเกิดนะครับคุณมาดามครับ